แอบขโมยของหลวงหรือเปล่าเนี่ย
เออ เออ ก็อย่าบอกที่
อ่ะ
ของโครงการรถไฟ
บักกะถินโครงการรถไฟ
เออ
ยายนีหลอยแล้วหนึ่ง
อย่าไปกินขนมจีนพวกนี้จ้า
กินอะไรอ่ะ <laughs> ดูดิเป็นพุ่มเป็นพวงจะกินตรงไหนไหนอธิบายหน่อยสิ
เออ เนี่ย กินลูกเหิมเหิมเหิมเนี่ย ลูกที่ว่าฝักขนาดนี้พอกระเทินนะคะ
ไหน ช้าๆไหน
ฝักพอกระเทิน เนี่ย
บางคนเด็กรุ่นใหม่เขาไม่รู้นะฝักกระถินเป็นยังไงอ่ะเขาเห็นแต่โรยบน
อืม เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
ช้า
เนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ
ๆอืม อ๋อนี่ฝักมัน
อืม
ลองแกะให้ดูสักฝักได้ไหมไส้มันเป็นยังไง วิธีการแกะคือแกะตูด
โอ้ย ต้องไปแกะข้างบน นี่แกะตรงนี้ต้องวางไว้ก่อน วางได้ไม่เป็นไร
ช้าๆได้ไหม ทำอะไรอ่ะ
นี่
อ่ะแล้วก็หกละ
เนี่ย
ช้าๆอ้าว
มันยังแกะไม่ดีนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะใส่ปากแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวยายจะกินให้ดู นะคะ
รสชาติเป็นยังไง
หอมคล้ายๆสตอค่ะ แต่ภาคใต้เขาเรียก หมากกระถินก็เรียกสตอเบา
อืม
ถ้าเป็นภาคอีสานก็เรียกบักกระถิน
ภาคกลาง
ถ้าเป็นภาคกลางก็เรียก กระถิน
อืม อีสานก็แค่เติมบักเข้าไป
อีสานก็เรียกบักบักกระถิน บักน้ำหน้าภาคอีสานบักน้ำหน้า
อืม
แต่ภาคใต้ก็เรียกสตอเบา สตอเบาเนี่ยค่ะ แต่กินมากก็ไม่ดีนะครับกรดยูริกมันสูง เดี๋ยวใส่แมสก่อน
กรดยูริกสูงแล้วมันส่งผลยังไง
นะ มันก็จะปวดตาม ขาตามข้อ
อืม เป็นโรคเกาต์เหรอ
ตามขาตามข้อเนี่ยค่ะ
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจะไปกินขนมจีนนะคะ สวัสดีจ้ามินิแซ่บเวอร์ วันนี้มากินขนมจีนค่ะ ขนมจีนเมืองเลยค่ะ ขนมจีนอะไรที่ลายใหญ่ ขนมจีนเส้นใหญ่ลายใหญ่อะไรค่ะจำ โลโก้เขาไม่ได้ สั่งมาจากจังหวัดเลยนะคะ เส้นสวยมากเลยเหนียวนุ่ม ใครสนใจก็ทักได้นะคะ ทักไปซื้อได้เลย นี่สั่งมากินไม่ผิดหวังเลยค่ะ ดูสิ ดูที่เส้น เส้นสวยมากๆเลยค่ะ ดูที่ เส้นมีหลายสีนะคะ มีหลายหลากสีเลยค่ะ ดูเส้นสิคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขนมจีนสั่งมาจากจังหวัดเลยนะคะ สั่งได้เลย ขนมจีนจังหวัดเลยอะไรลายใหญ่ ลายใหญ่หรือเส้นใหญ่นี่แหละ มีโลโก้ มีในเฟซในไลน์ เนี่ยค่ะ ดูสิ โอ้โห น่ากินมากๆเลย ยายจะมาลองกินดูนะคะ ว่า อืม อร่อยจริงๆค่ะ อืม สิบห่อสองร้อยบาท สิบห่อสองร้อยบาท ถ้าสั่งยี่สิบห่อก็มีแถมนะคะ สั่งสิบห้าห่อแถมหนึ่งห่อทางสั่งยี่สิบแถมสองห่อ ดูสิคะก่อน โอ้ย อร่อยมากๆเลยค่ะ อืม อืม อร่อยมากๆเลย กลับมาอีกจักหน่อย อืม ยับมาอีกจักหน่อยหนึ่ง อ๋อ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย มันลูกว่ะ อืม ค่ะ อืม อ้าว <coughs> กินไม่ผิดหวังเลยค่ะ <coughs> แช่น้ำเย็นสิบนะสิบที่ยายทำมาเนี่ยแช่น้ำเย็นสิบสามนาที ล่อไปต้มน้ำเดือดๆเอาลงต้มสามนาที สามนาทีก็เอามาล้างน้ำเย็นจับขึ้นมาเลยค่ะ เนี่ย กินไม่ผิดหวังเลย อืม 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 ยายสั่งมาเมื่อวานนี้ <coughs> สิบห่อ อันนี้ทำสองห่อนะคะ สองห่อก็ได้ตั้งเยอะตั้งแยะ อืม อืม ดู <coughs> ดูแค่นี้ ก็รู้เลยว่าคือปลากระป๋อง <laughs> วันนี้ยายทำยายไม่ได้ใส่ อะไรมากมายต้มน้ำปลาร้าพริกป่น แล้วปลากระป๋องลงไป ง่ายๆวันนี้ ไปเก็บบักกะถิน ทางรถไฟเมื่อวาน ขากลับมาไม่หล่น จะมากินขนมจีนหล่นหายไปไหนไม่รู้ จะได้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปเอาใหม่ ทีแรกคิดว่าสองห่อ จะน้อยไป ห่อเล็กนิดเดียวแต่ว่าเวลาลวกเวลาต้มแล้วมันเส้นมันตึงขึ้นมาเส้นมันใหญ่ขึ้นมาอีก เส้นมันอวบอิ่มขึ้นมาอีกโอ้ยได้หลาย เป็นครั้งแรกในชีวิตที่สั่งซื้อทางออนไลน์มากิน พอดีเห็นเห็นเฟซเห็น เพจของน้องเขาในเฟซเราก็เลยเออทักดูสิวะขนมจีน มันสีมันสวยดี อืม แซ่บ อืม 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 ใครที่ไม่ชอบกินผัก ก็ดูยายกินนะ กินผักดีที่สุดเลยค่ะมันต่อต้าน ทุกอย่าง ถามว่ายายชอบกินไหม ยายก็กินได้เป็นบางอย่าง แต่ เนี่ยเราต้องฝืน ไม่อยากกินก็ต้องกิน เพราะว่ามันทำให้ประโยชน์ร่างกายของเรา มันทำให้เราอยู่ได้นานหน่อย กินผักกินของมีประโยชน์ จะได้อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะคะ ฝากถึงคนไหนที่ว่า มีอายุห้าสิบอัพหกสิบอัพขึ้นเหมือนยายเนี่ย ก็บำรุงตัวเองมั่งอะไรเงี้ยค่ะ แต่ที่ที่ขาดไม่ได้คือขนมจีนชอบเป็นชีวิตจิตใจ ชอบมากๆกินมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็น้ำ ถ้ากิน ถ้ายายกินไม่สุภาพยังไงก็ขอโทษเลยนะ ยายจะมาทั้งลาวทั้งไทยนะ เพราะว่า ยายก็มาอยู่ไทยโดนแล้ว พูดลาวมั่งไทยมั่งอย่าว่ากันเด้อ คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วนะขอให้ เอฟซีที่รักจงมีแต่ความสุขความเจริญจากใจไม่นีซับสวัสดีจ้า